ครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่สิงห์ปาร์คนะครับ เราก็จะนั่งรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เข้าไปเที่ยวข้างในสิงห์ปาร์คนะครับเขามีบริการนะครับ คนละ 150 บาทต่อคนนะครับ นั่งรถแบบนี้นะครับ เข้าไปเที่ยวนะครับ หรือใครจะนั่งแบบว่าเป็นรถกอล์ฟแบบนู้นก็ได้นะครับ นั่งเป็นรถกอล์ฟแบบนั้นก็ได้ไปแบบคนเดียวนะครับ ก็คิดอยู่ที่เป็นคันนะครับ คันละ 1,000 อย่างเงี้ยนั่งได้ 4-5 คนนะครับ ตรงนั้นก็เป็นรูปสิงห์นะครับ รูปสิงห์ที่ทุกคนไปถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดซื้อตั๋ว จุดประชาสัมพันธ์ซื้อตั๋วตรงนี้นะครับนี่ครับเราก็มาดูแผนที่นะครับดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แผนที่ก็อยู่ตรงนี้ครับเจอตรงนี้จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ผู้ใหญ่ 150 นะครับ เด็กสูงไม่เกิน 120 50 บาทนะครับ
เวลา
นี่นะครับ
5:30 น.ตอนนี้ขอเชิญขึ้นรถได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ
รถก็มาแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รถก็มาแล้วครับ มาจอดด้านหน้าเราแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่สิงห์ปาร์คเชียงราย สิงห์ปาร์คเชียงรายเดิมมีชื่อว่าไร่บุญรอดแม่กร มีพื้นที่มากกว่า 8,000 ไร่ ครอบคลุม 4 ตำบล ความสูงของพื้นที่เฉลี่ย 450 เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล สภาพอากาศในฤดูหนาวอากาศค่อนข้างเย็นสบาย ส่วนฤดูฝนโดยปกติจะมีฝนตกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน
ตรงนี้ก็เป็นที่ เช่ารถแบบรถไฟฟ้านะครับเดินทางแบบ
สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของสิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นพื้นที่ลาดเนินเขาสลับด้วยภูเขาเล็กๆ
private นะครับ
พื้นที่มีความลาดเทปานกลาง จึงทำให้ทุกท่านได้สัมผัสทัศนียภาพอันสวยงามรอบๆ กิจการต่างๆในพื้นที่แห่งนี้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2526 โดยการริเริ่มของคุณปิยะ ภิรมย์ภักดี ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ในการเกษตรกรรมหลากหลายชนิด เช่น ชาอูหลงสายพันธุ์จินซวน หรือคนไทยรู้จักในชื่อชาอูหลงเบอร์ 12 เป็นชาสายพันธุ์ไต้หวันปลูกในพื้นที่กว่า
ฝรั่งนอนอาบแดดหรือไม่
600 ไร่ จำนวนกว่า 761,000 ต้น ซึ่งได้นำมาผลิตเป็นชาญี่ปุ่น ชามัทฉะมารุเซ็น และชาอูหลงบุญรอดฟาร์ม มีพื้นที่ปลูกยางพารากว่า 2,700 ไร่ พุทราพันธุ์ซื่อหมี่กว่า 100 ไร่ มะเฟืองยักษ์หวาน มัลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ เมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่น และผักสดนานาชนิด ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่ง
จุดจอดจุดแรกด้านหน้าซ้ายมือเป็นจุดชมหงส์นะ Swan Lake นะครับ ก็มีหงส์ขาวก็สายพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับก็มีให้อาหารปลานะครับก็ติดต่อได้ที่ได้เลยนะครับ ระบบรถก็เป็นในแบบ shuttle bus นะครับระบบรถวนนะครับ มีจุดจอดให้นักท่องเที่ยวได้ลงแล้วอีก 15 นาทีมีรถคันใหม่ มารับนักท่องเที่ยวไปยังจุดถัดไปนะครับ จุดนี้ก็ย่ำชมดูหงส์ให้อาหารปลาก่อนได้นะครับ จุดนี้ก็ย่ำชมดูหงส์ได้นะครับ 15 minutes to next bus เชิญครับ
อ้าว ตรงนี้ก็เป็นกาแฟนะครับ กาแฟดริปนะครับ ตู้ให้อาหารปลา โอ้
มันก็จะมัง เออป่าก็มากิน
อ๋อ
หง เอาอาหารในกะละมังนั่นน่ะเอาให้ป่า
หงส์ อ๋อหงส์ให้อาหารปลา หงส์ให้อาหารปลานะครับ หงส์ป้อนอาหารปลา
โอ้อันไปละไปละ โอ้มเพื่อนแล้วอ่ะ
นี่นะครับแบ็กสวัน มีหงส์ดำด้วยนะครับมีปลาคาร์ฟ ปลาบ้าปลาพ่วงปลานิลนะครับ ปลาสวายนะครับปลากรายนะครับ ที่บ่อนี้นะครับ
ไก่เลย
หงส์ตัวนี้ให้อาหารปลานะครับ อาหารจะอยู่ในกระมังตรงนี้นะครับ
แหมมาออยกำเดียวกันหนีล่ะ
หงส์จะใช้ปาก เอาอาหารแล้วป้อนให้ปลา
โอ้ไปแล้วอ่ะ
นี่นะครับหงส์เข้ามาแล้วนะครับจะมาป้อนอาหารปลานะ นี่นะครับเดินเข้ามาแล้วนะครับ นี่โชว์ป้อนอาหารปลานะครับ นี่คาบอาหารปลาใน กระมังนะครับแล้วก็เอามาป้อนให้ปลานะครับนี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมา นี่ หงส์ก็รู้จักแบ่งปันนะครับ นี่
ตะกี้ได้ยินในรอบมันว่า ดู ดูหง ให้อาหาร เออเออกลับมาเออ
ดูหงส์ให้อาหารปลาที่สิงห์ปาร์คนะครับ นี่
มันกราบแล้วมันถึงจะได้ชุดเดียวนะมันจะ <laughs> เตียงไปกระจายให้ ถอยถอยถอยแล้วกระจายกระจาย
เฮ้ยรถมาแล้วปะเสียงรถมาละ ตรงนี้ก็ปลูก มีต้นส้มโอและต้นลิ้นจี่ลำไยด้วยนะครับ ที่สิงห์ปาร์คนี่มีที่ประมาณ 8,000 กว่าไร่นะครับ 8,000 กว่าไร่ เมื่อกี้ก็แวะหนึ่งจุดนะครับจุดละ15 นาทีนะครับ
เดี๋ยวจุดต่อไปเป็นชิมช้างฟรีนะครับ ข้างบนนะครับขึ้นไปถ่ายรูปได้แต่ข้างบนได้ที่เราจัดไว้นะครับเดี๋ยวอีก15 นาทีจะมาลงรับไปจุดต่อไปนะครับจุดนี้มีห้องน้ำบริการด้านหลังด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุด ชาชิมชานะครับ ชิมชา
อ๋อ
ตรงนี้เป็นจุดชิมชานะครับของ จุดที่2นะครับ ที่สิงห์ปาร์คนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปก็จะออกนะครับ แล้วก็มีรถมารับเราอีก 15 นาทีนะครับ
เออดอกไปอย่างนี้
ก็จะเป็นพืชหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียน พืชก็ปลูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เก็บผลผลิตแล้วก็ หว่านแล้วก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
อันชันเก๊กฮวย
ตรงนี้มีเป็นจุดชิมชานะครับ
กุหลาบ มะลิ
ชาเขาปรุงแบบ
ใบเตย
ชาอัญชัน ชาเก๊กฮวย ชากุหลาบนะครับ
ตูมตะไคร้ก็มี
ชามะลิ มะตูม สะระแหน่สมุนไพรต่างๆ ชงชาตรงนี้ ชาแดง ของหมดนะครับ ส่วนมากจะขายหมดเลยนะครับ
จัสมิน
นี่ครับ เป็นถุงอย่างนี้นะครับ เป็นถุงแบบนี้ อันนี้ชา
จัสมิน
จัสมินนะครับ ชามะลินะครับ ชามะลิ เรา ชิมชามะลิดูนะครับ โอ้ย
ร้อน
ร้อนลวกลิ้นนะครับ ครับบริเวณนั้นก็เป็น กำลังปลูกดอกทานตะวันอยู่นะครับ ดอกทานตะวันคือดอกยังไม่ออกดอกนะครับ ถ้าออกดอกนะครับก็จะสวยงามมากเลยครับ จุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยืนรอรถอยู่ครับ รถกำลังมาแล้วนะครับ เห็นลิบๆตรงนั้นนะครับ จุดละ 15 นาที นะครับ มาจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อจุดที่ 3 ต่อครับ มีต้นยางด้วยนะครับ ต้นยาง กำลังกรีดยางกันนะ
ที่จริงเล็กๆแบบนี้ก็กินแล้วแบบเนี้ย
ต้นยางในไร่สิงห์นะครับ
เล็กแบบนี้ กินยาง
อันนี้เราก็นั่งรถก๊อฟครับ เดินทางไปยังจุดที่ 3 นะครับ ครับ จุดตรงนี้เป็นสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ มีม้าลายด้วย ม้าลาย มียีราฟด้วย
เออนี่ไงนี่ไง
โอเคเดี๋ยวลงไปดู นี่จุดที่ 3 จะมีเป็นสวนสัตว์นะครับ มียีราฟด้วยนะครับ มีม้าลายกับยีราฟด้วยนะตอนที่เห็นตอนนี้นะ มีไอศครีมนะครับ มีอาหาร
ได้ค่ะ
ครับ นี่50นี่ครับ ผมก็จะซื้อเป็นต้นอะไรไม่รู้ครับ ต้น หนึ่งต้นนะครับ 50 บาทนะครับ จะเอามาให้ม้าลาย หรือว่าซีบ้า นี่ม้าลาย ม้าลายกินผัก
เอาทีละนิดหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเนี่ยกดแบบกดใช่ไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อถ่าย อาหารม้า
ตัวนี้
มาอีกมาอีก ถ่ายละถ่าย
ฟันมันเหมือนฟันคนเลยนะครับ
ให้มาถ่ายใกล้ๆอะ
สีมันสวยนะครับลายมันสวยมาก
อีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยอยากกินเหรอเนี่ยเอออยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ
นี่ตัวนี้ มีหงอนขนก็เป็นสีลายนะสวยมากนะ ขน
อุ้ยน่ากลัวโอ้โห
มีข้างบนนั้นเป็นยีราฟ
ขอหน่อยยีราฟเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวมั้งสูงเกินไป
กินเยอะนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่ยีราฟนะครับแต่ว่ายีราฟจะกิน ต้นไม้ที่อยู่ข้างบนนะครับคอมันยาวนะครับ มันจะก้มไม่ได้
เอาเชือกชักหลอก
นี่
ต้องเอาเชือกดึงขึ้นนะ
นี่ครับบางคนก็เช่าจักรยานมานะครับ มาปั่นได้นะครับที่สิงห์ปาร์คตรงนี้นะ มีจักรยานแล้วก็มีรถไฟฟ้า แบบ ขับคาแบบนี้นะครับ
9 ชั้น ระยะทางก็ประมาณ 450 เมตรนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีจักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้า ATV นะครับ ให้เช่านะครับ ในส่วนลานกว้างๆขวามือก็จะเป็นลานจัดมหกรรมคอนเสิร์ตต่างๆครับ เช่นงานฟาร์มเฟสหรืองานบอลลูนนะครับ สำหรับจุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถนำรถส่วนตัวเข้ามาได้นะครับ จากหน้าไร่ต้นไม้ก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ
ของเรานะครับจะหมดให้บริการนะครับในเวลา 16:45 นนะครับสำหรับจุด
ตรงนี้ตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีการนั่งดื่มนั่งกิน ฟังดนตรีกันนะครับ ตรงจุดนี้ จุดนี้ก็เป็นจุดเล่นคอนเสิร์ตนะครับ
เชิญครับ
เข้ามา
รถเข้ามาได้
บอลลูนอยู่ไหนวะ ว่าจะมาดูบอลลูนไม่เห็นบอลลูนเลย
ไม่มีนะมั้งเขาเก็บหรือเปล่า
ครับพอมาถึงจุดที่ 5 ครับจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น ตรงจุด ที่จอดรถของเรา เป็นร้าน เครื่องดื่มร้าน เครื่องดื่มต่างๆนะครับที่ ตรงลานจอดรถเราเนี่ยครับ นี่มีวัว นะครับ แล้วก็ เป็นร้านช้อปปี้นะครับ ร้านไอศครีมนะครับ ร้านเครื่องดื่มนะครับ ราคาแอบแรงมากเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ขึ้นรถตรงจุดนี้ครับ จุดแรก แล้วก็ สุดท้ายก็มาลงตรงจุดเดิมนะครับ แล้วก็ รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่รับชม จะเดินทางกลับแล้วครับ ขอบคุณครับ